ครับเนื่องในวันปีใหม่ปีนี้พ.ศ. 2568 นะครับ เคนดงนาหว้ากะ ได้มีโอกาสมาร่วมทำบุญถวายปัจจัยถวายน้ำ ให้แก่ ที่พักสงฆ์แห่งนี้นะครับ ขอผลบุญส่วนนี้ มอบให้กับ FC ทุกๆคนของเคนดงนาหว้า จงเจริญมั่นยืน ต่อไป
หันเมื่อเรายังเจ๊ยังไม่ยกมา
ครับนี่เป็น
อุ้ย
เขามีช่องเดียว
ก็หนู
บ่นั่งคอยมีอยู่
เก็บกลางทางเพื่อนเมื่อกี้ บอกเก็บน้ำบันเสียไปน้ำกุดไอ้มันเอาค่อยไปนั่งนะค่อยเดียวเห็น
บ่ใส่ซ่องก็ได้มั้ง
เราก็อยากสบาย
ทำเรื่องเลยกูเรื่อง เรื่องนี้
โอ้ยจะไม่คิดว่าทำใส่ไปอยู่
ดูดิ
ไป ว่ามันกิน
ใส่รวดได้
โอ้ยที่ว่ามันของผู้เห็นคือแบบโอ้ย
เออ
แล้วย่างมาเขายัง
อู้หมอนี่ดี
แม่เหรอหนูว่าคือที่ลงไวๆแท้เลย
มันบางมันแดดเด้
แม่นะหนูงง
ไปปลูกปูมันหูหนักนะปูขาปูขา
ผู้สาวนอนอยู่พุ่นใต้
เอาใส่ช่องเดียว
แม่ส่งมาทำอะไรส่งมา
ผู้ข้านอน
ใส่ช่องเนาะ
แม่ถึงสองแม่ส่งโม แม่ส่งโมสองใช่ไหม
บ่มี
นอนอยู่ช่องให้ล้างตู้นะตู้
เดี๋ยวสั่งทางตู้เยอะ
ตู้บริจาค
ตู้บริจาค
ใส่ช่อง
แล้วบ่ลงมาบ่
ก็อยู่ผลนอนอยู่ใต้อยู่ต้องสา
ไปแม่เจ็บ
เดี๋ยวจะฝากเดี๋ยว
บ่ฝากก็ได้อยู่ฝากก็ได้อยู่ดอก
ฝากก็ได้นะ
เออเดี๋ยวจะเอามาก่อน
ครับสาธุเด้อครับเนื่องในวาระดิถีปีใหม่นะครับ
ให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีมีแห้ง เลื่อนไปเลื่อนไปหนาปีใหม่ สุขไหม
ครับ บุญนี้ก็ขอมอบให้ FC ของเฮียนดงทุกๆคนเด้อให้เจริญรุ่งเรืองไปหน้า
ผู้ท่าคนนี้ เจริญเจริญอยู่ดีมีแห้ง สุขสุขคนย่ายไก่แข็งแรง ลูกสาวลูกเขยไก่ หาเงินหาทองให้คล่องให้แคล่วตัว
จะเป็นลูกสาวเนาะมันก็เป็นสภาพนั้นละ อันนี้พอมีลูกเขยลูกสาวก็มีค่ะผู้เดียวค่ะน้อย
ว่าเป็นคือเป็นอยู่ผู้เดียวเบิดเสียเบิดสาว
ว่าแต่อันนี้ดอกว่าแต่ย้ายขึ้นไปแล่นมาลัด ก็เลี้ยงร้านมื้อนี่แหละมื้อนี่แหละ
ลูกหลานซุ่มนี่แหละที่
แม่นเลี้ยงจนใหญ่เบิด น้องเกียรติน้องโม่
จะดีจังเลยเนาะ
แม่มีแต่เพิ่นนั่นแหละเลี้ยง
หมวกคุณน้อยย่างมาดูเอาหมวกคุณน้อยได้พูดวงปู่กันย่างมาบ๊อบบ๊อบ
เพิ่นว่าอยู่ท่านบ่ได้เมียว่าสิฝากยายใส่ซองวัดผู้เพิ่นว่าพอดีได้ลงมา
ถ่ายด้านถ่ายนี่อยู่ค่ะ
ถ้ามันไปเบิ่ง
ไหว้พระนะ
ถ่ายลงที่ ลูกคนนี้ที่นี้
ใส่หาหนึ่ง
โอเค ท่านจุดในเราไม่ขีด
ไม่ขีด
เนี่ยนะ
มันจะเสียงจะโยกขึ้นครับ
เดี๋ยว
ครับ ตอนนี้เคนดงนาหว้าได้มา พาคณะครอบครัวนะมาร่วมทำบุญที่วัดภูน้อยลูกนิมิต ที่บ้านโนนสวาท ตำบลป่าไร่อำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ ขอผลบุญ ในการกระทำแห่งณวันนี้นะครับ ส่งผลถึง FC ของเคนดง ทุกๆคน ให้มีความสุขความเจริญ ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ
เราคิดว่ายกขึ้นนะของคิด
ต้องขึ้นอธิษฐานจิตเป็นยก
ก็ยังว่าคงที่ท่านยกขึ้นมาเนี่ย หนึ่งสองสามเอ๊ จุ๊บสาธุลูกโชคดีเด้อค่ะสาธุหนาว อึ๊บแต่แม่อยู่แต่ว่า อธิษฐานว่าให้โชคได้ค่ะเด้อค่ะ อาจารย์สาธุสมพรปากลูกเลย สมสาธุ อันสำเร็จเด้ แต่อีหลี
ที่เขาไปวัดยัง
ฮาลาพระวัดอันยคูตายงคูวัดแค่น่ะ ฮาลาหัวซักหลายคนแล้วนะก็ได้ ก็บ่ได้ใหญ่เด้แต่แล้วแต่เห็นว่าเขาบ่ได้ว่าหรอกสาธุ ถือก็ได้
ครับคุณเจ้าอยู่ห้อง คุณเหรอ วัดเราอยู่ของดีนะ คุณน้ำเนื้อเองคุณรู้
มันก็ร้อยอยู่นั่นคือความหลงมันให้บริสุทธิ์ของเพื่อที่คนเดียว เราบริสุทธิ์ได้ มันก็ไม่
มันนะ
สาธุเอาแบบสูงสาธุพ่อจะลองรู้เหมือนกันนั่นด้วยนะ มาสูง พ่อคือก็ลองดู ยายก็ต้องลองหรอกยาย ยายก็ต้องลองหรอกบ่ไม่ได้หรอก
ใช่หรอ เมือง บอกว่าอย่างนี้
ที่นั่นเป็นบรรยากาศแบบนี้
เนี่ย
ไปไปแม่โต เราอยู่บ้านเขาเนี่ย เราก็ไปว่าบ้านก็คือฟ้าแล้วก็แม่ เราก็หดแล้วก็รวดแบบนี้ ของมันเป็นประตูเพื่อน เราสาวเขาจะได้ติดตามอยู่ไหม หัวเราะไม่บ่มีแฮง
นี่บ่หุ่นดิ
บ่คืนน่ะลูกผู้เหลือบ่ลูกผู้ใหม่แม่
ผู้น้อย ผู้น้อย
อ๋อลูกผู้ใหม่ยกไม้เลยค่ะอธิษฐานลูกผู้ใหม่
เดี๋ยว
บ่ลูกผู้ใหม่แล้วยกไม้เบิ่งจังผู้จัก เอาผู้ใหม่ลองบ่ได้เว้าเรียนลองเบิ่งเนาะ พวกเลี้ยงบ่ได้แล้วกัน อันนี้สั่นสาธุอันนี้สั่นอันนี้สั่นมันบ่ได้แน่หนูถึงบอกว่าเห็นบ่เมื่อกี้นี่บ่คืนอันนี้สั่น
ผู้ที่สองมันเนี่ย
อันนี้สั่นสาธุอันนี้สั่นเรื่องจริงบ่น่ะ อันนี้สั่น
ผู้น้อยเอามาลูกชายหลาวจ้ะ
บ่อันนี้สั่นอันนี้สั่น
ด่างเงินก็บ่ขึ้น 3 บาทยังยกบ่ขึ้น
จ้า อันน่ะสาธุหลวงปู่ค่ะสาธุ บ่ได้ลบหลู่บ่ได้ศาสนาอีหลีอีหลีอันนี้ก็เคยพอแล้ว
ให้เอาลูกสาวหลาเด้อว่าจ้ะ
หนูก็เคยพอแล้วมันเคยบ่ลองเลิกก็บ่ขึ้นน่ะ
ครับนี่เป็นหิน
ยกสามเทียยังบ่
ศักดิ์สิทธิ์นะครับ มีการ
ให้ลูกชายหลาเลี้ยง
ยกเสียงทายได้นะครับเฮาอธิษฐานแล้วเฮาก็ยกถ้าเฮายกขึ้นก็สมปรารถนานะครับ หินนี่เป็นหินโบราณหินศักดิ์สิทธิ์
ลูก
ที่ชาวบ้าน นับถือนะครับวัดภูน้อย ลูกนิมิตนะครับ
ไปเบิ่งนี่ซะก่อนก็ได้จังกล้าไปพุ่น
สถานที่แห่งนี้ก็เป็นวัดภูน้อยลูกนิมิตนะครับ ซึ่ง ก็มีหินรูปร่างแปลกตาวางเรียงรายเป็นที่สวยงามนะครับ ครับที่ตั้งของวัดก็อยู่ที่ ภูน้อยนะครับของบ้านโนนสวาทนะครับ ซึ่งเป็นภู ประจำหมู่บ้าน ที่ประชาชนในพื้นที่ ให้ความเคารพนับถือ ครับต้นไม้ด้านหน้านี่เป็นต้นหังนะครับ ต้นหังนี่สิ กำลังออกดอก ส่งกลิ่นหอมนะครับซึ่งต้นหังนี่ครับปัจจุบันก็ แทบสิบ่มีให้เห็นได้เลยครับ ครับส่วนมากจะเห็นแต่ตามภูตามผานะครับ ครับดอกหังช่วงนี้ สวยงามดีครับกำลังหอมส่งกลิ่น